คุณเคยรู้สึกเหนื่อยไหมคะ เคยรู้สึกว่าบางครั้งคุณอยากจะยิ้ม อยากหัวเราะ แต่กลับทำไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับแก๊งชะนีสาวตัวท็อปในสตรีชัยภูมิ เริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
สารแหน่เวน
โมชะนีที่แก่ที่สุดในกลุ่มชะนีผู้เป็นตัวท็อปด้านภาษาไทย เห็นเงียบๆหวานๆแบบเนี้ยโปรยเสน่ห์ความสวยไปแล้วไม่ถ้วนนะ ส่วนนี่อะนะนางเนยหรือว่าเนยนี่ชะนีผู้เชื่องช้า แต่เรื่องผู้เนี่ยไวปันจรวดในชีวิตนี้อะนะไม่เคยมีแฟนแต่คนคุยอะนับไม่ถ้วนจ้ะ ต่อมาอีนี่อะนะชื่อมิน ผู้แทนตัวเองว่าภรรยาของซึงยอน ดูผิวเผินอาจจะเป็นคนน่ารักเรียบร้อย ใช่ค่ะ เงียบๆแต่ฟาดเรียบแบบกริบ ผู้ชายทั้งโรงเรียนต้องตบตีแย่งมันจนทำให้มันได้ก้าวขึ้นมาเป็นชะนีตัวท็อปที่สุดในสตรีชัยภูมิ และนี่ค่ะ ยอดหญิง ผู้ที่เพื่อนทั้งห้องเรียกมันว่าโยโกะผู้ที่ไม่เคยศรัทธาเลยในเรื่องความรักเนี่ย ในยุคที่มีดาว ติ๊กต็อก ไปแล้วทั่วโซเชียล อีนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นไปด้วย อ่ะอ่ะอ่ะสุดท้ายแหละชะนีอายุน้อยนางนี่นะชื่อโมนิก้า เป็นเด็กที่อยู่ในกรอบของพ่อแม่ เรียบร้อย พูดน้อย อ่อนหวาน แต่เอ๊ะ มันจะขาดใครไปสักคน อ๋อ อีนี่นี่เอง สุดท้ายจริงๆละนางพราวชะนีสุดคิ้ว คนที่มีผู้มาล้อมเรียงรายให้เลือกตั้งมากมาย แต่ดันใฝ่ฝันจะได้รุ่นพี่หัวหน้าชมรมภาษาไทยเป็นแฟน ซึ่งอีฉันก็ไม่อยากจะขัดมูดเพื่อนหรอกนะคะ แต่อีนี่สิ ดันโง่ภาษาเกิด เขียนคำมั่วมารู้ตุ้มเป๊ะไปหมด ถ้าอยากจะรู้นะว่าอีนี่โง่ขนาดไหน ตามมาค่ะซิส
มึงตะกี้ พี่เขาอ่ะ กูเห็นพี่เขาเว้ยแล้วทีนี้พี่เขาก็แบบ มองกู พี่เขามองกูเว้ยพี่เขามองกูพี่เขามองกูเราเรียนอยู่
อีพาวเป็นไรวะ
กูก็ คิดอยู่อะว่ากูจะบอกชอบพี่เขายังไง
กูคิดออกละกูวิธีนี้ work
วิธีอะไรอะ
เขียนจดหมายรัก
จดหมายรักวิธีเก่าเฉยๆรุ่นพ่อแบบนั้นเหรอ อีพาวมันนี่งบไทยเวน
โอ๊ยถ้าเกิดมันเขียนผิดนะครูก็หนีไปหมดสิมึง
จริง
จริงสิ
พวกมึงไม่เคยดูหนังเรื่องแหยมยโสธรเหรอ
ใครจะไปเคยดู
ก็เพลงนี้ไง
ไหนไหนบอกว่าไม่เคยดูป่า
เฮ้ยมึงแต่กูว่านะ วิธีเนี้ยก็ work นะ มัน create ดีอ่ะ สนใจปะ
ก็สนใจ เอางั้น เราเอาวิธีนี้ดีกว่า
A few moments later.
กูเขียนจดหมายเสร็จแล้ว
ไหนๆเอามาดูสิ
แกงูด้วยอ่ะ
To you ถึงพี่มิวสวัสดีค่ะ
นั่นไง กูว่าละพาวเขียนผิดค่ะ
มึงนี่นะโง่ภาษาไทยจริงๆเลยพาวอีโมเช็คสิ
ไหน มึง มันไม่ได้เลยอ่ะ ผิดหมดเลย เนี่ย การใช้ขาขาก็ไม่ถูก การใช้หน้าก็ไม่ถูก น่ารักหน้าตาดีไม่ได้เขียนอย่างนี้เหมือนกันนะ เนี่ย รอเรือลอลิงก็ไม่ถูก อนุญาต อนุญาตอะไรเนี่ยมึง มาค่ะ แม่จะสอน การใช้ค้าขานะคะ คะ ใช้กับประโยคคำถามหรือการเรียกด้วยความสุภาพนะคะ เช่น ไปไหนมาคะ ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวหรือยังคะ ต่อไปคำว่าค่ะนะคะ ใช้กับประโยคตอบรับนะคะ เช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้ย มีอะไรอีกนะมึง อะไรอีกนะ
เอ้ย อันนี้ไง นะคะไง นะคะจะใช้กับประโยคที่ บอกเล่าค่ะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันจะดูสุภาพแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ อย่างเช่น ขอบคุณนะคะ แล้วก็คิดถึงนะคะ
คิดถึงนะคะ รักนะคะได้ปะ
ได้ เอ้ยดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เขียนหน้าก็ผิด หน้าที่เป็นหอหีบนอหนูไม้โทสระอาเนี่ย เป็นคำนามบอกตำแหน่ง เช่น หน้าตา หน้าร้าน หน้าฉากบลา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 แล้วก็หน้าที่เป็นนอหนู ไม้เอกสระอาเนี่ย เป็นหน้าที่บอกความรู้สึก เช่น น่ารัก น่ากิน น่าเบื่อ ต่อไปก็ใช้ให้ถูกนะคะ อืม เดี๋ยวคิดก่อนนะ ขออนุญาตจีบในจดหมายอะ อนุญาตเนี่ยไม่มีสระอีนะคะ ญาติที่มีสระอีน่ะ เป็นแค่ญาติพี่น้องเท่านั้นนะคะ ทุกคน เข้าใจหรือยังคะทุกคน
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เท่านี้ก็ไปสารภาพรักกับผู้ชายโดยไม่เขินอายได้แล้วค่ะ
นี่ไม่คือนะ คือพี่ชอบน้องนัดอ่ะ
นัด
ครับ
อีนัด
ใช่ครับ
พาวเป็นไร จดหมายรัก เอานิวมันไม่เดิน ไอ้เหี้ย
ต้องกูต้องมองกล้องปะวะ
มองแล้วก็ยิ้มหรือ